วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
บ้านปู่นาคอยู่แถวไหนครับ อยู่อุดรนะคะ แต่แอดยังบ่รู้ว่าอยู่
คือหมู่บ้าน
อำเภอหยังชื่อหมู่บ้านหยังเนาะค่ะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ว่ามื้ออื่นนะคะ ปู่นาคเพิ่นบ่รับแขกเด้อค่ะ เพราะว่าปู่นาคเพิ่นจะสวดขอพรนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้โชคกะ ขอความร่วมมือนะคะ เดี๋ยวหลังหวยออกคันอยากมาบ้านปู่นาคก็จังค่อยมานะคะ
อาแมน มนตการนี่สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าใช่ไหมคะมี
ครับ
โอ้โทษเพราะ
เพิ่น
อยากเอาน้ำหมู
สี่เก้าห้าเพิ่นอ่ากับที่เฮา
ลายเป็นลายเส้นนี่แม่นบ่ค่ะน่ะ
แมน
ลายเส้นล่าสุดเมื่อเช้านี้เนาะค่ะปูส่งมา
เมื่อเช้านี่เพิ่นส่งมาให้
ลายเส้นสี่เก้าห้า
เดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีนึงมื้อตอนนี้สรุปไปก่อนนะครับสี่เก้าห้า
มีตัวเดียวเหรอคะ
ครับมีตัวเดียว จับคู่หมุนเอาว่าซั่นเพราะว่า
อ๋อให้เล่นหกประตู
หมุนหมุนไปหมุนมา
ครับ
เอาแขกผู้ไม่เกียรติขึ้นมาอยู่ไกลเถอะเนาะ
มาที่นักแสดงไป
ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ปู่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ ที่แอดไปตามอยู่วัดปูเนาะค่ะกระไดมาเก้าห้านะคะเก้าสามและเจ็ดสามเนาะค่ะเป็นนิมิตฝันปู
นั่นละก่อนจะ
โอ้โอ้โทษโทษโทษ
นะคะ และล่าสุดนะคะมื้อเช้านี้ปูทรง
ได้บ่พ่อ
มาให้แล้วนะคะไล่เส้นนะคะ
เพิ่นมามาแล้ว
สี่เก้าห้า
โอเค โอเค
สี่เก้าห้านะคะ
ครับเอา
นี่เด้อค่ะเป็นตัวเลขแนวทางปู่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ เดี๋ยวต่อเลยเด้อค่ะ นิมิตฝันตองวดของปูเนินหินแดงนะคะ ปูเนินหินแดงเนาะค่ะ ปูเพิ่นฝันได้ตองวดเลยนะคะ นิมิตฝันตองวดหกห้าแปดนะคะห้าแปดค่ะ และปูนะคะ
เพิ่นมามาแล้วว่าซั่นนักร้อง
ปูเข่าเนาะค่ะปูขุนศรีอินทราทิตนะคะ
นี่แล้วห้องสรุปอยู่
เข่าประทับร่างปูเนาะค่ะ
โอ้เนาะ
เพิ่นกะมาตะโกนเพิ่นก็บอกว่าหกแปดห้าแปดห้านะคะ
แต่ส่วนไปศูนย์หกเก้าบ่
แต่ปูเพิ่นก็ให้ระวังเจ็ดห้าไว้แน่เนาะค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งหกกับห้านะคะ ปูเพิ่นก็มั่นใจคือห้าเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขนะคะ เลขสำนักสงฆ์อำไพวันเนาะค่ะ แอดไปต่องวดเป็นเลขทูบนะคะ เลขทูบสี่สองสี่นะคะ มีสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหกนะคะ อันนี้ไปตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเลขที่ปูมากนะคะ ปูเบิ่มหรือว่าปูฤาษีเนาะค่ะเพิ่นมักหาสองแปดนะคะ
รอบแรก
รอบแรกเลยเนาะค่ะที่ไป
คลิปแรก เมื่อกี้คือล่าสุด
แม่หอมหวนนะคะ แม่หอมหวนค่ะ อันนี้คือไปต้องวดเลยนะคะ กล้วยนะคะปริศนาที่ปูไห่มากคือกล้วยมีสิบหวีนะคะ กล้วยสิบหวีนะคะ ตกลงหนึ่งหวี ข้างบนเหลือกี่หวี อันนี้เป็นปริศนาเด้อค่ะ แอดและทีมงานกัดแปลออกมาได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ และรถเนาะค่ะ มือแรกที่เจสมพรนะคะ ขับป้ายแดงมาส่งปูอยู่บ้านเลยเนาะค่ะ มือแรกนะคะ ปูเพิ่นก็ให้ใส่ค่ายนะคะ ขันหานะคะ แต่งขันหาใส่ค่ายสิบเก้าบาทเนาะค่ะ กับแปลได้หาหนึ่งเก้านะคะ เลขทะเบียนรถป้ายแดงสดๆนะคะ ห้าสามสามเก้านะคะ ป้ายแดงเลยเนาะค่ะ ห้าสามสามเก้านะคะ เลขสังกะรีวัดปูสารคามค่ะ สังกะรีวัดปูสารคามเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเป็นบอกบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะ ก็จะฟังออกนะคะ พยายามฟังให้ออกนะคะ เจ็ดแปดห้าค่ะ เจ็ดแปดห้า หกแปดเก้า แปดศูนย์หกนะคะ
นั่นล่ะเอาใกล้ๆนี่มื้อแลงเราก็กลับมาหาอาจารย์พยับ
ต่อเลยนะคะ ต่อเลย พระธุดงค์ค่ะ พระธุดงค์นะคะ พระธุดงค์สี่หาได้ค่ะ เพิ่นกะให้ถูกมาหางวดแล้วนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเป็นงวดที่หกนะคะ ตัวเลขนะคะ แปดเจ็ด หนึ่งสอง สองหนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะคะ นี่เลขกุญแจรถแม่หอมหวนนะคะ เลขกุญแจรถแม่หอมหวนเนาะค่ะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้านี่แอดก็กลับไว้ให้เนาะค่ะ และปู่เพิ่นก็บอกว่าให้ค่าน้ำมันรถคนละสิบสองบาทนะคะ แต่มันเหมิดค่ะ น้ำมัน น้ำมันรถสิบสองบาท คนเติมหลายบ่พอกันนะคะ เพิ่นก็เลยว่าให้เครื่องต่อเครื่องเนาะค่ะ เป็นยี่สิบสี่นะคะ อันนี้คือเป็นการแปลปริศนาเนาะค่ะ และเจ็ดเจ็ดนี่ก็คือพญานาคนะคะ มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นแปลซอยกัน เพิ่นว่าพญานาคสององค์สร้างเสร็จพร้อมกัน เพิ่นก็ตีพญานาคเป็นเจ็ดเนาะค่ะ เพราะแล้วพร้อมกันเสร็จพร้อมกันก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ออเนียเซียนบุรีรัมย์ค่ะ ออเนียเซียนบุรีรัมย์นะคะ เด่นเก้าแปดสาม วิ่งเก้ากับสามนะคะ จับคู่เก้าสาม เก้าห้า แปดสาม แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง กลับด้วยนะคะ อันนี้เพิ่นให้กลับนำเด้อค่ะ ออเนียเซียนบุรีรัมย์ ต่ออหนองปลือนะคะอหนองปลือค่ะ วิ่งศูนย์ สาม เก้า จับคู่ค่ะห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ สองเก้า สามเก้าสามเก้านี้ตัวเน้นตัวนักเลยนะคะเพราะว่า เพิ่นวงกลมตัวสามเก้าเนาะค่ะ อหนองปลือนะคะ ปูดำค่ะ ปูดำปูดำวัดเวรุวันเนาะค่ะ ปูเพิ่นกะไหมาสี่คู่สี่หางนะคะห้าห้า เจ็ดห้า ห้าสาม เก้าสองนะคะ แคปหน้าจอไว้แคปไว้เด้อค่ะ นำมาได้ดอกค่ะแอด เอาแต่เลขปูนาคก็พอค่ะอันนี้ก็แล้วแต่มักเนาะค่ะอันนี้แอดสรุปตัวเลขให้เบิ่งให้ฟังเนาะค่ะจะได้เบิ่งว่าสำนักใด จะเข้าเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะได้ตามต่อนะคะงวด ต่อไปนะคะ อาจารย์ลือเซียนสมุทรปราการนะคะประกาศให้วิ่งบนสี่ค่ะวิ่งบนสี่นะคะ สามตัวเน้นบนนะคะหกสี่เก้า เก้าสี่หก สามตัวรองเก้าสี่เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ วิ่งล่าง หกนะคะ สองตัวเน้นหกเก้าหกหก สองตัวรอง หกเจ็ดหกสองนะคะ สองตัวบนเน้นนะคะสี่เก้ากับสี่หกค่ะ ปูทองคำนะคะปูทองคำเนาะค่ะอันนี้เพิ่นให้ตั้งแต่มือไป ไปต้นสำสาใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เน้นๆเลยคือห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดรองสองศูนย์เจ็ดค่ะ ล่างสี่หกเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์นะคะเห็นอยู่ต้นสำสาเนาะค่ะปูเพิ่นเห็นอยู่ต้นสำสาสี่ศูนย์นะคะ ปูจำลองนะคะปูจำลองหรือว่าปู บึ้งเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาสองสามห้านะคะสองสามห้า เก้าศูนย์นะคะ
เนี่ยเด้อกันเด้อเนี่ยก่อนเด้อ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปเฮียนไปนั่นอยู่เพิ่นสินั่นแต่เขาพักคนไป
ค่ะ
ไปหมดทุกคนนั่นล่ะ
เดี๋ยวนำไปกินตำบักหุ่งนำเด้อแม่เด้อ
แต่บางของปูเจ
โอเคแม่โอเคจ้าจ้าเดี๋ยวไปหาแม่
พระอาจารย์ตีนะคะ ที่แอดไปตามตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ ตามต่องวดครั้งแรกนะคะ พระอาจารย์ตีเพิ่นขายมาสองหกสี่และสามหนึ่งห้านะคะ สองหกสี่สามหนึ่งห้าค่ะ เห็นอยู่ต้นตะเคียนทองนะคะ ต้นตะเคียนทอง วัดป่าดงนาเพลินนะคะห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดและห้าแปดค่ะ นิมิตฝันปู่ดงนาเพลินนะคะ นิมิตฝันปู่ดงนาเพลินเนาะค่ะเก้าสามหก ล่างหนึ่งหกนะคะ
ฉันเคยไป
พ่อมักกะท่ายกบ้านดงนาเพิ่นนะคะ วัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะ วัดก่อนกะเป็นเลขคำนวณของพ่อมักกะท่ายกกะเข่านะคะหกหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกะให้มานะคะหลักสิบค่ะล่างหลักสิบห้านะคะ มีจับคู่ห้าห้าห้าเจ็ดห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ บนนะคะเจ็ดห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าห้าค่ะ บนกับล่างเป็นเลขกลับกันเนาะค่ะกับถือว่าบ่หลายโตนะคะ เลขที่พอมากระทายกขออยู่ต้นตะเคียนนะคะ วัดดงนาเพิ่นเห็นเจ็ดสามและหกสามค่ะ
ยังเข้ามา
เลขแมนี่นะคะ เลขแมนี่ได้ตัวเดียวนะคะ ได้สองตัวเดียวนะคะ เลขแมนี่สองนะคะ งวดนี้เพิ่นได้สองตัวเดียวเนาะค่ะ
เดี๋ยวก็เปิด บอกให้เตรียม
ฟันไปน้ำมูอะไรดอก โอ้คนรับโทรศัพท์ให้กู
ไปไปที่ไหนพ่อไป
ไป
ค่ะเลขปูนาคนะคะนี่เนาะค่ะ
ถ้าถ้าไปก็ไปแม่ชีสมพร
แม่ชีสมพรแล้วก็
เลขปูนาคนะคะแปดหก
ก็
วันนี้จะไปยืนได้
เจ็ด แปดหกเจ็ดนะคะ ล่างหกหกค่ะ และ
ยืนเป็นนายแบบ
ก็มีเลขธูปอธิษฐานนะคะเลขที่ปูนาคเพิ่นเป็น
เอาบ่ฮู้จักเนาะ
เฮ้ยแต่ผ่านกฎหนึ่ง
เลขธูปอธิษฐานเพิ่นก็ได้หนึ่งสี่ห้านะคะ ทะเบียนรถตู้ปูนาคเนาะค่ะสองเก้าสามนะคะ
เธอเลอเลยแม่นบ่ ไปแม่ชีสมพร
เลขธูปอธิษฐานหนึ่งสี่ห้าและเลขทะเบียนรถสองเก้าสามนี่ปูนาคเพิ่นก็ว่าให้หยิบจับลอตเตอรี่เบิ้งนะคะ อาจจะเป็นเลข หน้าหรือว่าเลขท้ายเนาะค่ะ
แต่ว่าพ่ออุดมไม่อยู่นะ
แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งและเลขล่างนี่คือบ่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ
อืม
บ่มันเขียนบอกว่า
แปดหกเจ็ดนะคะล่างหกหกค่ะ
โปรดรักษาเป็นการส่วนตัวไง
แล้วก็ไปก็ได้อีกที่หนึ่ง
อืมเขียนซื่อๆนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่บนเท้า
มันไกล
ก็สูงเลยนะ
เจ๊จินดานะคะ เจ๊จินดานะคะ
มันแรงอยู่ด้วยนะเขาตี
เจ๊จินดาวิ่งเก้าสี่หนึ่งนะ วิ่งเก้า
เอา
วิ่งสี่วิ่งหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่เจ็ดเก้านะคะหนึ่งห้า หนึ่งสี่ ปูกระซิบบอกสามโตเนาะค่ะศูนย์เจ็ดเก้านะคะศูนย์เจ็ดเก้า
ครับ
พระอาจารย์ตีนะคะ พระอาจารย์ตีเนาะค่ะ แอดกลับไปตามต่อโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นกัด ให้มาเพิ่มเติมเนาะค่ะ ที่เพิ่นไปเห็นอยู่ดอนปูตานะคะหกห้าแปด และสามแปดห้านะคะ
ไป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 ทีเดียวกลับนู่นแล้วไปนู่นเลย
สองตัวห้าห้าและหกห้าค่ะ
ไป วนกลับไปกลับมา มัน
ปู่ประทายนะคะ ปู่ประทาย ปู่ประทายค่ะ
อยู่หน้า วันนี้
บนหนึ่งเก้าสี่ ล่างห้าสามและห้าสี่นะคะ
บอก ย้ำ
ปู่ประทาย
เป่าชัดๆ
ปู่ดอนบากค่ะ ปู่ดอนบากสามตัวบนนะคะ สามตัวบนสี่สี่เจ็ดค่ะ สองตัวบนห้าสี่ห้าสามหกสี่ หกสามเจ็ดสี่เจ็ดสามค่ะ
โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม
กันเน้นหกสี่กับเจ็ดสี่นะคะ สองตัวล่างสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดหก
เอาซ้ำนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายหลายๆสำนักเด้อค่ะเด้ออันนี้ค่ะ จากมณฑกานต์เนาะค่ะเพิ่นเอามาอ่านสู่ฟังแอดกันเลย ถ่ายลงให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน พิจารณาเอาเนาะค่ะก็คลิปนี้แอดก็ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงส่ำนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า